คิดถึงจะตายแล้ว คิดถึงแม่กับป๊าป๊าแล้ว คิดถึงมาก ไทเกอร์เข้าใจแม่ใช่ไหมว่าอย่าพูดมากเข้าใจจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับจัสตินกันนะคะ ตอนนี้ก็พาญาติแซมมาด้วย นี่อันนี้เป็นแม่นะคะคุณแม่ แล้วก็ อันนี้เป็นป๊าป๊านะคะ ทุกคน อันนี้น้องแซมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรับสามแสบกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะถึงบ้านครูเอียดแล้วนะ ตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่ราชบุรีแล้วนะคะทุกคน คือนุ่นนะพาสามแสบเนี่ยมาไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนก่อนวันที่หนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่านุ่นต้องไปเกาะเสม็ด เนื่องจากว่าเกาะเสม็ดเนี่ยเขาไม่ให้พาสัตว์เข้าไปนะคะก็เลยจะต้องพาจัสตินไทเกอร์เนี่ยไปฝากไว้นะคะ เพื่อจะได้พาทุกคนนะไปเที่ยวเกาะเสม็ดได้นะคะพาจัสตินไทเกอร์ลิซ่าจะบ่นแม่ไหมนะคะ
Okay.
ที่ไปเที่ยวแล้วไม่พาเขาไปด้วยนะ คะจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนรอชมนะคะทุกคน บาย จัสตินอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน นี่จัสตินอยู่นี่ จัสตินน่าจะเห็นเราแล้ว เฮ้ยไทเกอร์ไทเกอร์ลิซ่าเห็นเราแล้วตอนนี้ไป นู่นเสียง sun conure ดังมาแต่ไกล อันนี้ถึงบ้านครูเอียดแล้วนะคะทุกคนที่รักบีบแตรให้ครูเอียดรู้ด้วย เออ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เห็นไทเกอร์กับลิซ่ายืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
เขาอยู่กันได้เลยคุย
อุ้ยดูเสียง
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวนะ โอ้ยได้ยินเสียงลิซ่า
จ๋า ไทเกอร์จ๋า
โอ้
ไทเกอร์จ๋า
โอ้ย คิดถึงมาก โมโหโมโห
อารมณ์เสียที่ทิ้งเขาได้
โอ้ยน่ารักจังเลยลูกสวัสดีค่ ชื่นใจลิซ่าขึ้นมาเร็วลิซ่ามาหาแม่ I'm fine.
How are you?
I'm
What are you doing?
ไอก็มารับอยู่นี่แหละ
Hello?
ตายแล้ว ไม่เอาแบบนี้ลูก โอเค
เกรี่ใจเกรี่รู้
โอเค อ่ะดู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 สิดูกล้องดูกล้องแต่ก็อย่าพูดมาก
โอ้จุบจุบแล้วจุบจุบแล้
แล้วก็อย่าเสียงดังอีก
ว
เออโอเค
เออโอเค ดีมาก
เข้าใจใช่ไหมแล้วก็เข้าใจแม่ใช่ไหม แล้วก็เข้าใจแม่ใช่ไหมว่าอย่าพูดมากเข้าใจจุ๊บก่อน
จุบก่อน
จุ๊บก่อน เออ
โอ้จัสตินจุบก่อนจัสติน
น่ารักมากจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน
เออ
จุ๊บก่อน
เออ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 
เออ
คุกกี้คุกกี้ คุกกี้คุกกี้มาเลยมาเลยมาเลยลูก
ดึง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 
ลิซ่าลิซ่า
ดีใจมากนะทุกคนดูสิ
คุกกี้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  คุกกี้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 
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ Are you okay? How are you? ลิซ่ามาหาแม่ลิซ่ามานี่เร็วลูก I'm fine. ดึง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 แล้ว
อยากไป
Hi.
จัสตินสวัสดี
ลิซ่า นั่นแหละหนูนั่นแหละลิซ่า อาคิดถึงคิดถึงคิดถึง ก็สวยแต่อร่อย จ๋าเรียกชื่อตัวเองทำไมลูกฮะ หนูเรียกชื่อตัวเองทำไม จ๋า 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 ดึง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  จุ๊บป๊าป๊าก่อนเออ
มีม้วนลิ้นด้วยมีม้วนลิ้นด้วย How are you?
เอออะไร
How are you?
นุ่นนุ่นทานี้สวยมากจะถ่ายหน่อย
อะไรจัสติน
อาสวยแต่อร่อย
จุ๊บจุ๊บ โอ้ยจิกแกเลยบ้าบ้า จิกแกเลยบ้าบ้า อ๋อจัสตินสบายดีไหม
จ๋า
จัสตินสบายดีไหม
ลิซ่าอะไรลูก
สบายดีไหมลูกคิดถึงเหรอ
โอเคลูกโอ้ยหาย
เอ้ยคิดถึง
เป็นยังไงบ้างคะคุณเอียดตลอดห้าวันที่ผ่านมา วิ่ง
หายคิดถึงเลย
หายคิดถึงเลยไทเกอร์เสียงดังไหมเพราะว่ามาตอนแรกคือเสียงดังมาก
ไทเกอร์จริงๆเขาไม่ได้ตัวเขาเองอะไม่ได้ดังมากหรอก แต่ว่ามีเพื่อน
อ๋อพอมีเพื่อนแล้วก็เสียง
อืม
โตกัน
แบบ ว้าวว้าว
เวลาไม่อยู่เวลาพ่อแม่ไม่อยู่คิดถึงพ่อแม่ไหม
เรียนแบบ เรียน
เออ
เขาเป็นยังไงบ้าง
คนนี้นะ
ค่ะ
คิดถึงพ่อมาก
อ๋อเหรอ
ปีนหาทุกมุมบ้านหารู้เลยว่าเขาหาคนอะ
อ่าอ่า
หาป๊าป๊าคนเนี้ย
อืม
เอาไม่หาแม่เหรอ
อ่าป๊าป๊าเขา
ไม่หาแม่เหรอ
เขาพูดแต่ป๊าป๊า นุ่นปกติเขายังพูดอ่าคิดถึงแม่กับป๊าป๊าจะตายแล้วไหม ยังพูดไหม
ไม่พูดเดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้ว
จะตายแล้วนี่พูดพูดตั้งแต่เช้าเลย
เอาเหรอ
ใช่เหรออ่า
เขาไม่พูดนานแล้วนะทุกคนคือปกติจัสตินไม่พูดคำว่าคิดถึงตั้งแต่ที่ได้เจอก็ไม่ค่อยพูดแล้ว
อันนี้ทั่วนี้ทั่วนี้น่าจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อันนี้เหรอ อันเนี้ยนะทุกคนลิซ่ามาถึงนะไม่ให้จับไม่ให้อะไรเลยแถมยัง
<laughs> น่าจะสนุกที่นี่สนุกป่ะ
เมื่อกี้กัดไอ้นี่ไอ้ล่วงออกเต็มเลย
น่าจะสนุกที่นี่สนุกมากอ่ะ
คนนี้เหรอ
ใช่
คนนี้อ่ะต้องมีเทคนิคในการจับหน่อย
<laughs>
ถ้าจะเอาเข้ากรงต้องปิดไฟมืดหมด ปิดไฟมืดแล้วเขาก็ขึ้นมือ
อ๋อถ้าอยู่บ้านเนี่ยขึ้นหมดเวลาใช่ไม่ต้องไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลยค่ะ
เอาเหรอ อ๋อ มีเทคนิค
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยบอกลิซ่ามาหน่อยเนี่ยมาเลยปะปะ ถ้าตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนคือลิซ่าแบบดื้อมากน่าจะเกี่ยวกับโซ่เนี่ยเนี่ยเพราะว่าน้องไม่ชอบโซ่นะคะ
อาจจะ อืม จริงๆลิซ่าน่ารักนะ
ใช่จริงๆคือลิซ่าเป็นนกที่น่ารักมากนะคะทุกคนไม่ไม่ดุไม่ดื้อ
พูด พูดภาษาอังกฤษจะรู้สึกว่าเขาจะลืมตาทังกี้ปาทังก้าไป
ไม่ค่อยร้องเพลง
สิจะบอกว่าไปไปไปไหนอ่ะจัสติน
จะตินเพียงให้หน่อยโอม
โอ้ โอ้ อ่ะอันนี้น่าจะมีคำถามที่หลายคนอยากจะถามเนาะว่าช่วงที่ปีใหม่อย่างเงี้ยนกเขาตกใจเสียงพลุอะไรอย่างงี้ไหม
อืมอืม ครูเอียดเนี่ยวางแผนอย่างดีเลย เอาไอ้ม่าน blackout อะแสงไม่เข้าเลยปิดหมดเลยทุกด้านมืดสนิทเลย
อ๋อเหรอแล้วแล้วมีเสียงดังอะไรไหม
ไม่ไม่ตกใจอะไรเลย เสียงพลุดังนะ แต่ครูเอียดก็คอยมองอยู่ เพราะว่าใครตัวไหนเสียงดังก็ต้องเข้ามาอุ้มเขา
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะไทเกอร์จัสตินลิซ่าเนี่ยได้ยินเสียงพลุก่อนที่จะมาแล้วอยู่กรุงเทพนี่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
อ๋อแต่เขาไม่ไม่ตื่น
ไม่ไม่ ต้องขอบคุณครูเอียดมากๆนะคะ ทุกคนห้าวันกับการดูแลสามแสบนะคะ
จริงๆ
เพราะว่าถ้าไม่ได้ครูเอียดเนี่ยนุ่นจะไม่สามารถที่จะไปเที่ยว
ค่ะ
ไปเที่ยวได้ใช่
ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ทุกคนพาแม่พาน้องของป๊าป๊านะคะ ไปเที่ยวเกาะเสม็ดไปเที่ยวราชบุรีนะคะ ทุกคนพาไปกินข้าวโน่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องขอบคุณครูเอียดมากๆนะคะ
ค่ะครับ
ขอบคุณค่
ครูเอียด
แล้วก็
ะ
ตอบไลน์หน่อย
มีอะไรสู่ฝากให้คุยอ่ะ
มีมีของฝาก
โอ้โห
ไม่ไม่รู้ว่าของฝากครูเอียดหรือว่าของฝากนกนะอันเนี้ย
เออ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆอะอยากจะซื้อของมาฝากครูเอียดแต่คิดว่าดวงใจของครูเอียดคือนกฉะนั้น จะดีที่สุดถ้าซื้อมาให้นก อันนี้นะคะครูเอียด
Okay.
ก็จะเป็นพวกวอลนัท
หอมเอ้ ย
แล้วก็ เป็นถั่วลิสงอันนี้เอาไว้ให้นก
ก็
ว้าวไทเกอยากกินแล้วไทเก
ก็อยู่ ก็อยู่กัด
อันนี้
กัดโบนัสที่นี่ดีกว่า
อยากกินไหม
<laughs> อันนี้ไม่ใช่สำหรับลูกอ่า
ก็มีอันนี้
โอ้ยขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากมากเลย
อันนี้นะคะ แล้วก็ มีของเล่นอันนี้ทับทิมมัมมี่น่าจะชอบ
<laughs>
ปากคมมากนะคะ
โอ้โห อะไรก็ตามที่กัดได้ชอบหมดค่ะ
<laughs>
นี่นะคะทุกคน
อืมขอบคุณมาก
เราก็
ๆ เลยค่ะ
จริงๆก็คือเป็นของขวัญให้นก <laughs> ในวันปีใหม่
ให้นกก็ให้ให้ให้ลูกเหมือนให้แม่
นะคะ ใช
ใช่ใช่
่ โอเคค่ะทุกคนแล้วไว้
อยากให้ครอบครัวจัสตินแฟมิลี่มาขอบคุณคุยบ่อยๆ หมายถึงฝากบ่อยๆ ใช่คิดถึง
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวมา
แล้วก็สิ่งที่
รบกวนพี่คุยอย่าตลอด
ในตัวเลยมีความสุข
<laughs>
แล้วก็พี่ดีใจมาก นี่น้องชาย
น้องชาย
น้องชายพูดว่าครูเอียดเป็นครอบครอบครัวของจัสติน
ครอบครัว
ใช่ใช่
ประทับใจมาก
เป็นจัสติน family
I am I am a, a member of Justin family.
ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย สบ๊ายบาย <laughs> มามันบ๊ายบาย อ่าอ่า อ่า ไปเลย
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเยี่ยม ไปแล้วครูเอียด
ไปจริงๆค่ะเนี้ยจริงๆ
เกี่ยวอะไรรอบนี้ไปจริง ๆ แล้วจุ๊บไทเกอร์ไหมจุ๊บไทเกอร์ไหมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็จุ๊บด้วย
รักที่สุด
โอ้ยดูตัวจัสตินจุ๊บใหญ่เลย
อืม
จุ๊บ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 อ่ะจัสตินจุ๊บแม่หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เขาทำ
อืม
ไม่ถึง
เสียงนะ
จุ๊บไม่ถึง
อ่า thank you so much かっこいいสวัสดีครับครับ
Thank you
อืม
Thank you.
ครับ
บาย
อ่า
รองเท้าแม่อยู่นี่ปะ
อืม
บาย บายหาอยู่
กลับบ้านเลย อ่า
Bye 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 bye.
บางทีความสวยงามของการท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไป เพราะระหว่างทางก็สวยงามเช่นกัน เพราะทุกการเดินทางมันคือการหาประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ หรือเรื่องราวระหว่างทาง มันมีความหมายเสมอ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของครอบครัวป๊าป๊าที่จะมาดำน้ำที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเขาบินกันมาจากประเทศอิหร่านเลย แต่แม่ของสามีนุ่นเจ็บเข่านะคะ เดินทางไกลไม่ได้ก็เลยต้องเป็นเกาะเสม็ดนะคะ แต่เกาะเสม็ดก็สวยไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ ทุกคน ญาติๆของสามีนุ่นเนี่ยชมไม่ขาดปากเลยนะคะ ว่าน้ำใสเห็นปลาชัดมาก และแน่นอนค่ะว่าเมื่อทริปจบแล้วทุกเรื่องราวย่อมมีเรื่องเล่าของมัน ไม่ว่าจะเป็นทางภาพความทรงจำหรือภาพถ่าย
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for-